อิทธิฤทธิ์ของพระเครื่องพระบูชามีจริงหรือ ในระยะหลังๆมานี้หลายท่านคงได้ข่าวกันมาบ้างว่าดินเมืองไทยแพงที่สุดในโลก ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงที่ดิน แต่หมายถึงเศษดินก้อนเล็กที่คณาจารย์โบราณนำมาสร้างเป็นรูปสมมุติแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือเป็นรูปสมมุติของท่านอาจารย์ผู้สถาปนาพระเครื่องขึ้นเอง เหตุที่กล้ากล่าวดังนี้ เพราะในปัจจุบันมีนักนิยมสะสมพระเครื่องพระบูชาในเมืองไทยตื่นตัวกันมากขึ้นมิหนำซ้ำยังแพร่ไปจนถึงต่างประเทศ ยกตัวอย่างเช่น ไต้หวัน ฮ่องกง หรือแม้กระทั่งที่อเมริกา ก็ยังมีคนไทยไปเปิดศูนย์พระเครื่องถึงที่นั่น เคยมีคนทำประวัติศาสตร์เอาไว้ในการเช่าพระเครื่องมาบูชาสูงสุดเป็นจำนวนถึง เจ็ด ล้านบาทต่อองค์ หลายท่านอาจจะตาเหลือก เพราะนึกไม่ถึงใช่ไหม ว่าในโลกนี้จะมีคนบ้าระห่ำถึงขนาดนั้น คนที่ใจถึงขนาดควักกระเป๋าเอาเงินจำนวนหลายๆล้านแลกพระเครื่ององค์เล็กๆซึ่งมีขนาดกว้างคูณยาวไม่กี่เซนติเมตรมีจริงๆหรือ ขอยืนยันนอนยันและนั่งยันด้วยเกียรติของตนว่ามีจริงๆ แต่อย่าให้ออกชื่อเสียงเรียงนามนั่นเลย เพราะไม่ได้ขออนุญาตไว้ ด้วยเหตุนี้พระเครื่องชั้นเลิศทั้งหลายจึงเป็นที่ปรารถนาของทุกๆคน เพราะอย่างน้อยถ้านำออกให้เหล่าผู้มีเงินระดับมหาเศรษฐีเช่าบูชาแล้วก็มีสิทธิ์แก้จนไปได้นานทีเดียว ที่กล่าวเกริ่นมาตั้งแต่ต้นนั้นไม่ใช่มีเจตนาให้ท่านทั้งหลายยึดอาชีพพุทธพาณิชย์หากแต่ต้องการให้เห็นภาพพจน์จริงๆว่าดินเมืองไทยแพงที่สุดในโลกเท่านั้น แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าพระเครื่องจะมีราคาสูงในทุกรุ่นทุกพิมพ์ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับ demand supply คือสิ่งของกับความต้องการของคน เพียงแต่พระเครื่องนั้นต่างกันกับสินค้าก็คือพุทธคุณและประสบการณ์ของท่านประจักษ์ขลังแค่ไหนถ้าพระเครื่องนั้นมีผู้นำท่านไปขึ้นคอ หรือนำไปบูชาแล้วเกิดมงคลในชีวิตจนชีวิตก้าวหน้า ทั้งหน้าที่การงานและการเงิน หรือสามารถแสดงให้เห็นประจักษ์ด้านแคล้วคลาดคงกระพันขึ้น คนก็จะดิ้นรนเสาะหากัน เมื่อคนเสาะหามากจำนวนพระมีน้อยก็เป็นธรรมดาที่ต้องมีการแข่งขันขึ้น การแข่งขันก็จำต้องใช้เงินทุ่มตามกำลังที่ตนมี นั่นคือเหตุผลว่าทำไมดินเมืองไทยจึงแพงที่สุดในโลกมาถึงตรงนี้จึงเป็นคำถามตามที่จั่วหัวเอาไว้ว่า อิทธิฤทธิ์ของพระเครื่องพระบูชามีจริงหรือ คำถามตรงนี้ก็คล้ายกับคำถามที่ว่าตายแล้วสูญหรือเปล่า เพราะเป็นปัญหาค่อนข้างนามธรรมและหาข้อยุติยาก เป็นเรื่องปัจจัตตัง หมายถึงเป็นเรื่องรู้โดยเฉพาะตน กับผู้ที่ประสบพบเห็นเท่านั้น แต่ถ้าเราท่านเป็นผู้ที่ศึกษาและติดตามข่าวคราวอย่างละเอียดใกล้ชิด ก็จะเห็นว่าพุทธคุณของพระเครื่องเคยก่ออภินิหารช่วยชีวิตคนจากการถูกไล่ล่าหมายปองชีวิตมาก็มาก และที่เป็นข่าวกันครึกโครมเมื่อไม่นานมานี้ก็คือ พระของขวัญวัดปากน้ำรุ่นสี่ สามารถคุ้มกันคมกระสุนสงครามจากปืนอากา ไม่ให้ทะลุเนื้อหนังของสตรีผู้หนึ่งไว้ได้ กับอีกหลายๆครั้ง ถ้าจะยกขึ้นมาเขียนก็คงมีหน้ากระดาษให้ไม่พอ คำถามที่ตามมาก็คือ พระเครื่องเหล่านั้นมีฤทธานุภาพได้อย่างไร ถ้าจะตอบแบบกำปั้นทุบดินก็ไม่ยาก คืออำนาจจากพุทธคุณ ธรรมคุณ และสังฆคุณ แต่ถ้าจะให้อธิบายอย่างชัดเจนกว่านี้ก็คือ สิ่งที่ป้องกันอันตรายเหล่านั้นให้กับผู้ครอบครองวัตถุมงคลเหล่านั้น คือพลังจิตที่บรรจุอยู่ในพระเครื่องด้วยวิธีการและพิธีกรรมของเหล่าคณาจารย์ผู้สร้าง ข้อยืนยันได้มาจากคัมภีร์วิสุทธิมรรค ซึ่งพระพุทธองค์เคยบัญญัติไว้สำหรับเหล่าโยคาวจร ใช้สร้างทิพยอำนาจหรืออภิญญาทางจิต อำนาจเหนือธรรมชาติมีอยู่อำนาจเดียวคืออำนาจจิตที่ได้จากฌาน ฉะนั้นพระเครื่องหรือวัตถุมงคลต่างๆจะเข้มขลังได้นั้น ต้องมาจากพิธีกรรมอันถูกต้องและกำลังจิตของท่านผู้สร้าง ไม่ใช่ใครนึกอยากจะทำก็ทำได้ ถึงทำได้ก็ไม่ขลัง เคยเรียนถามท่านเกจิรูปหนึ่งที่โด่งดังมากในอดีตและปัจจุบันนี้ท่านได้มรณภาพไปแล้วว่า พระเครื่องของท่านศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่ ท่านตอบว่าอย่างนี้ ดินเป็นของมีคุณ เป็นส่วนหนึ่งของพระแม่ธรณี พระแม่ธรณีมีคุณกับทุกคน ในร่างกายเราก็มีธาตุดิน เพราะฉะนั้นเฉพาะคุณของพระธรณีก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว ส่วนการปลุกเสกก็ไม่ได้ใช้อะไรนอกจากเจริญคุณแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสังฆเจ้า คุณทั้งสามประการเป็นคุณศักดิ์สิทธิ์ ส่วนประการสุดท้ายคือจิตของผู้สร้างกับผู้นำไปใช้ จิตของผู้สร้างถ้าเป็นผู้สำเร็จทางจิตสูงความเข้มขลังก็มากขึ้น ประกอบกับการสร้างมีเจตนาบริสุทธิ์ก็จะดีมากขึ้นไปอีก ส่วนจิตของผู้ใช้ก็คือผู้อาราธนาพระเครื่องไว้คุ้มครองตน ต้องเป็นคนมีใจประเสริฐ มีศีลธรรม คนจิตใจงามมีศีลทานภาวนา ย่อมได้รับผลดีกว่าคนจิตใจไม่งามเป็นธรรมดา จิตของพระเกจิที่ปลุกเสกหรืออธิษฐานให้พระเครื่องมีฤทธิ์ได้ ควรมีจิตระดับไหน นั่นคือคำถามของผู้เขียน ท่านก็ตอบด้วยรอยยิ้ม อย่างน้อยควรได้ถึงฌานสี่ ต้องเดินจิตให้ถึงที่สุดของฌานแล้วถอยลงมาที่อุปจารสมาธิ ค่อยอธิษฐานให้วัตถุมงคลเป็นไปตามที่ต้องการ ทั้งหมดคือคำยืนยันจากพระสงฆ์รูปหนึ่ง ที่ยกย่องท่านเป็นพระอริยเจ้า ท่านว่าของท่านอย่างนั้น จริงเท็จท่านผู้ฟังลองพิจารณาดูก็แล้วกัน ข้อแนะนำในการเลือกพระเครื่องเอาไว้เป็นมงคลกับตัวเองมีดังนี้ หนึ่ง จริยวัตรของพระสงฆ์หรือเกจิที่สร้างดีหรือไม่ดี สอง เจตนาของผู้สร้างเพื่อผลทางพุทธพาณิชย์ หรือหวังช่วยสัตว์โลกตามวิสัยมีเมตตาธรรม ถ้าเป็นไปโดยความบริสุทธิ์ถือว่าเป็นมหาวัตถุมงคล สาม วัตถุมงคลควรจะได้รับจากมือหรือจากสำนักต่างๆโดยตรงเพื่อผลทางจิตวิทยาและความเชื่อมั่นว่าวัตถุนั้นไม่ได้แปลกปลอมบวกกับมั่นใจในเจตนาของผู้มอบให้โดยเฉพาะ สี่ การสวมใส่ควรอาราธนาและอธิษฐานจิตทุกครั้ง ทั้งหมดคือข้อแนะนำโดยสังเขป แต่อยากจะเตือนใจว่า วัตถุมงคลนั้นมีเอาไว้เป็นข้อเตือนใจและช่วยเราจากภัยต่างๆได้ในบางกรณีเท่านั้น การแขวนพระเครื่องไม่ได้หมายความว่าผู้ใช้จะพ้นจากนิสัยแห่งกรรมและความตาย เพราะแม้แต่ผู้สร้างยังตายแล้วคนใช้จะหนีพ้นได้อย่างไร ฉะนั้นมีพระเครื่องดีแล้วคนใช้ต้องดีด้วยไม่ประมาทต่อการก่อกรรมทั้งปวง